สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเนาะ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้ตีก็บ่มีหยังหลายดอก มื้อนี้ตีจะพามากินข้าว ข้าวนี่ละจ้ะเนี่ย ข้าวกับผัดพริกแกงหอยเชอรี่ หอยเชอรี่นี่ก็เลี้ยงเอาเองนะคะ ไปเอาอยู่ที่อัน ไปเลี้ยงหอยเชอรี่ เจ้าของเลี้ยงเองอะจ้ะ เอามากิน เอามาผัดกินตอนแลงเนี่ยค่ะ นะคะ ทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ นะคะ ผัดพริกแกงหอยเชอรี่ กินผัดพริกแกงก็เลยว่าไปเอามา หอยมาต้มก่อน ต้มแล้วมาแกะหัว แกะตา แกะตาออกก่อน แล้วก็มาทำผัดพริกแกงกินค่ะ นะคะ อร่อยดีนะคะ นะคะ ทุกคนคะ นะคะ มาเด้อจ้า มากินด้วยกันจ้า ผัดพริกแกงหอยเชอรี่ ยั่วๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ ของดีค่ะ อีสานบ้านเราจ้ะ หาได้ นะคะ นี่ค่ะ ของแซ่บเลยนะคะเนี่ย อื้อหือ วันนี้เป็นอาหารจานเดียวค่ะ วันนี้ กลับมาค่ำมืด กลับมาแต่เฮ็ดงานแล้วค่ะ เป็นเหนื่อยหน่อย ก็เลยว่าอยากกินอะไรเผ็ดๆ ร้อนๆ ค่ะ วันนี้กินข้าวเจ้านะคะ วันนี้กินข้าวหุงค่ะ ไม่ได้กินข้าวเหนียว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ร้อนๆ เผ็ดๆ จานนี้จะเป็นหอยเชอรี่ทอดค่ะ นะคะ จานนี้จะเป็นหอยเชอรี่ทอดนะคะ นะคะ หอยเชอรี่ทอด อร่อยค่ะ นั่นค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ ค่ะทุกคน เว้าหลายบ่ได้ มื้อนี้หิวข้าว <laughs> หิวข้าวแฮงหลาย เวียกเฮ็ดงานมาก็ท้องบกท้องหยัง หิวข้าวหิวน้ำ อร่อยจริงๆ ค่ะ ค่ะ หอยเชอรี่ทอด สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ ใครไม่เคยกินหอยเชอรี่ ผัดพริกแกงหอยเชอรี่ แล้วก็หอยเชอรี่ทอด เมนูพิเศษนะคะวันนี้ เป็นอาหารบ้านๆ ที่หาได้นำบ้าน ไม่ได้ซื้อนะคะวันนี้ วันนี้งบประมาณประหยัดไปค่ะ ไม่ได้ซื้ออาหาร เอาอาหารที่เรามีอยู่มาทำกินเองค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ไม่ได้เสียตังค์ หรือว่าอิ่มจัง ตังค์อยู่ครบ เพราะว่าวันนี้ สุดยอดเลยค่ะ มาค่ะทุกคน มากินด้วยกันค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นะคะ นะคะ ของดีบ้านเรา หอยเชอรี่ทอด นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ มาค่ะทุกคน วันนี้เมนูข้าวแลง ข้าวเย็น ผัดหอยเชอรี่ ผัดพริกแกงหอยเชอรี่ ของแซ่บ ของชอบ ของมัก กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ ค่ะ
เอาอยู่บ่ลูก
ยอดค่ะ สุดยอดค่ะ ของแซ่บค่ะ หิวแฮง อยากกินข้าวหลาย กินช้างก็ไม่เหลือ กินเสือก็ไม่อิ่มเขาว่า เนี่ย เขาว่าคนตัวเล็กกินเยอะแต่ไม่อ้วน กินได้เท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ก็จริงนะคะ ตีคนกินเยอะอยู่นะคะ เป็นคนกินหลายพร้อม <laughs> แต่มันบ่ตุ้ย บ่พี บ่อ้วน บ่นั่นนำเพิ่นเด้ เฮ็ดจั่งใดได้ กินก็เก่ง ดูคลิปนี้จบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไป
อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ
ไป
ไม่พลาดในคลิปต่อไปของตีค่ะ อย่าลืมนะคะ
มื้อนี้กินของอย่างคุณพูดของยังกิน
ปิ้ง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 ให้ตีด้วยนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ